ในวิดีโอนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ว่าวิธีการเซ็ตผมให้ได้เกลียวแน่นๆแบบนี้เนี่ยทำยังไงนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ อันนี้คือผมที่สระมาแล้วเมื่อ 2 วันครึ่งที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือผ่านการรวบตึงนะคะ แล้วก็มัดจุกเป็นมวยตลอดเวลา แล้วก็นอนทับมาแล้ว 2 คืนด้วยนะคะ curl ก็จะไม่ตรงกับเวลาที่เราเพิ่งจะสระมาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปสระผมแล้วมาดูกันค่ะ สระผมเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูกันวิธีการเซตคือจริงๆแล้วคือไม่ต้องเซตนั่นเองนะคะสำหรับผมดัดแกนเนี่ยหลังจากที่สระเสร็จมันก็จะมีลักษณะแบบนี้คือมันจะกลับไปเป็นเกลียวแบบที่ตอนที่ช่างถอดแกนใหม่ๆนะคะ วิธีการจัดทรงพิมพ์ก็คือแค่จัดให้เขาอยู่ในจุดที่เราอยากให้เขาอยู่ตอนที่แห้งเท่านั้น อย่างเช่นของพิมพ์เนี่ยพิมจะชอบแสกพิมก็จะแสกสลับไปเรื่อยอย่างครั้งที่แล้วพิมแสกข้างนี้ใช่ไหมคราวนี้ก็จะแสกข้างนี้นะคะ เพราะว่าไม่อยากแสกข้างเดิมทุกครั้งเดี๋ยวมันจะล้านเข้าไปเป็นเส้นนะคะก็จับนิดนึงอยากให้แสกตรงไหน แล้วก็โกยผมให้อยู่ในจุดที่ต้องการนะคะ ปกติพิมแสกก็จะแสกเฉพาะข้างหน้า แล้วก็ข้างหลังพิมจะลากไปอย่างนี้เลย เพราะว่าไม่อยากให้มีรอยแสก อันนี้คือทริคที่ได้มาจากช่างทำผมนะคะ ที่รู้จักกันเขาบอกว่าอย่าแสกยาว เพราะเราจะเคยเห็นบางท่านที่แบบแสกยาวเงี้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นขาวเลยเหมือนกับผมมันแสกที่เดิมตลอดอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ แค่จับแบบนี้ ให้อยู่ แล้วเดี๋ยวพอเขาแห้งค่ะ เขาจะเข้าทรงเองโดยอัตโนมัติ หลังจากที่คุณจัดเสร็จนะอาจจะเอานิ้วสางๆนิดนึงนะคะ เผื่อว่ามีผมที่พันกัน เสร็จแล้วเนี่ยให้จับรวบแล้วก็ขยำกลับขึ้นไป ให้เกลียวแน่นอีก เพราะว่าตอนที่พันผ้าไว้ค่ะ ผ้ามันอาจจะดึงให้เกลียวมันยืดนิดนึงนะคะ ก็จับขยำ โดยที่ไม่ได้ต้องใส่ product อะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ อย่างพิมพ์เนี่ยไม่ได้ใส่ hair lotion แล้ว ไม่ได้ใส่สเปรย์เจลหรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใส่มูสด้วย คือพิมพ์ไปถามคุณแม่พิมพ์นะ เพราะคุณแม่พิมพ์เนี่ยก็ดัดผมตั้งแต่สาวๆนะคะ พิมก็จะเห็นเขาแบบเป็นทรงแบบรังนกอะมาตลอด แล้วพิมก็จะแบบ เอ๊ะ สมัยก่อนคุณแม่จัดยังไง เขาบอกว่าพอเขาสระเสร็จแบบนี้ค่ะ เขาก็จะบีบมูสนะคะ แล้วก็ขยำขยำมูส แต่เขาไม่ได้ใส่เยอะนะ แค่แบบ1ลูกปิงปองสำหรับทั้งศีรษะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เน้นขยำที่ปลายอะไรแบบนี้นะ เพราะนั้นเนี่ยก็คือด้วยความที่การดัดสมัยนี้บางทีเราไม่ได้ต้องการหูความแข็งหรือความอยู่ของเกลียวมากนะ เราแค่แบบให้เขาเข้าทรงสวยๆก็พอนะคะ แล้วเดี๋ยวพอเขาแห้งนะ เขาจะแบบว่าเป็นล็อกสวยๆเลยนะคะ คือถ้าแค่ว่าเขาโดนพัดลมเป่า หรือว่าโดนไดร์เป่าเนี่ย มันก็จะแตกแล้วนะ คือมันแตกง่ายมากนะคะ เจ้าเกลียวเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย การที่ให้เขาแห้งเองเนี่ย ดีที่สุด แล้วพอเขาแห้งแล้ว คุณค่อยเอามือสางตีให้ผมเนี่ยมันฟูออกใหญ่ๆได้นะคะ นั่นจะสวยกว่าที่คุณมาพยายามจัดเขาตอนนี้ค่ะ ตอนนี้คือสามารถที่จะแบบ ปล่อยเขาได้เลยค่ะ เขาแห้งแล้วเดี๋ยวพิมจะไปทำไลฟ์นะคะ แล้วเดี๋ยวจะตัดภาพตอนที่แบบเริ่มทำไลฟ์ มันก็จะเริ่มแห้งไปเรื่อย ทำไลฟ์เสร็จมันคงแห้งพอดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือผมที่ปล่อยให้แห้งเองจำได้ไหมเมื่อกี้ที่หิมปัดทางนี้ไว้แล้วหิมก็ดึงข้างหลังไปอย่างนี้นะคะ คือปล่อยให้เขาแห้งเองตามธรรมชาติไม่เป่าพัดลมไม่อะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องแล้วแบบมีลมพัดของมันเองอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรนะแต่ไม่ไปนั่งจ่อพัดลมนะคะ ก็จะเห็นว่าล็อกและ curl เนี่ยมันแน่นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่เขาแห้งแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะตีให้มันฟูขึ้นนะคะ ด้วยการคว่ำแล้วก็เขย่านะคะ ตีให้มันแตกออกจากกันได้นะคะ จากตอนแรกที่มันจะเป็น curl ล็อกแน่นๆ ตีให้มันแตกเลย แล้วก็ค่อยมาจับแบบนี้ ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ระหว่างเนี้ยคุณอาจจะจับอย่างนี้ใช่แล้วก็อัดสเปรย์เข้าไปข้างในหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อให้มันอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่นี่คือเทคนิคนะคะ คือไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์อะไรทั้งสิ้นเลย แค่สระแล้วจับให้อยู่ในจุดที่คุณต้องการแสกให้จะแสกตรงไหนจะอะไรยังไงจับเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งตามธรรมชาติได้ล็อกแบบนี้เลย ไม่ต้องใส่ Product อะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีแล้วพิมไม่ได้ใช้พวก hair spray อะไรเลย ยกเว้นแต่ว่าถ้าวันไหนเจาะข้างนอกแล้วพิมอยากจะเก็บไอ้พวกเจ้าเส้นเล็กๆพวกเนี้ยอาจจะมีบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าข้างล่างเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยนะคะ ปล่อยแบบนี้ได้เลย ยิ่งถ้าแห้งธรรมชาตินะล็อกจะ curl แน่นอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งวันข้ามวัน ถ้าเกิดคุณไม่ไปมัดอย่างพิมพิมชอบมัดผมสักพักนึงพอพิมมัดปุ๊บมันก็จะเริ่มยืด แล้วพิมไม่ได้มัดธรรมดาพิมมัดแล้วพิมก็จับจุกด้วยอ่ะมันก็จะยิ่งเสีย curl นะคะ แล้วก็ไปเสียอีกทีตอนนอน <laughs> นะคะพอนอนปุ๊บนอนทับอ่ะมันก็จะเสีย curl แต่บางทีเราก็จับเอาขึ้น แต่มันก็ยังมีพลิกไปพลิกมาบ้างอยู่ดีนะคะ แต่เนี่ยแหละ ถ้าเป็น วันแรกหลังสระเนี่ยคือผมมันจะได้ล็อกสวยแบบนี้เสมอเลยค่ะ